คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตของคุณกำลังวนลูปเดิมๆซ้ำๆอยู่ทุกวัน คุณตื่นตอนเช้า คุณไปทำงาน เลิกงานคุณกลับบ้าน นอนพักผ่อน ตื่นเช้าเพื่อไปทำงาน เลิกงานกลับบ้าน คุณทำงานหนัก แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายสักที คุณกำลังพัฒนาตัวเองอยู่ไหม หรือว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ ชีวิตของคุณอาจจะเหมือนมีกำแพงบางอย่าง มันกีดขวางคุณ มันเหมือนกับว่าคุณถูกล็อกเอาไว้ ให้คุณต้องใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าคุณไม่เคยถามตัวเองเลย เคยชินกับการใช้ชีวิตแบบนั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์ นั่นคือการชินกับอะไรบางอย่าง เพราะคุณจะไม่รู้สึกอะไรกับมันเลย แล้วคุณก็จะปล่อยมันไป ตามแบบที่คุณรู้สึกเคยชินค่ะ ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับคุณคนเดียวหรอกนะคะ คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ก็ติดอยู่ในกรอบที่พวกเขาได้สร้างมันขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นกรอบของความกลัว กรอบของความเคยชิน กรอบของความคิดลบ และกรอบของสังคมที่คอยบอกว่า เธอทำไม่ได้หรอก ใช้ชีวิตแบบเดิมๆดีแล้ว สบายอยู่แล้ว ปลอดภัยดีแล้ว คุณรู้ไหมว่า คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ นักกีฬา ศิลปิน หรือผู้นำในวงการต่างๆ พวกเขามีวิธีปลดล็อกตัวเอง และเขาก็ก้าวขึ้นไปอีกระดับได้อย่างรวดเร็วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการถอดรหัสกลไกลการปลดล็อกตัวเอง ที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัด เปลี่ยนชีวิตของคุณแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว เพราะมันนานแค่ไหนแล้วล่ะคะ ที่คุณติดอยู่กับชีวิตเดิมๆ ข้อที่ 1 คุณต้องลองทำลายขีดจำกัดทางความคิดของตัวเองก่อนเลยอันดับแรก ศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของคุณไม่ใช่คนอื่นนะคะ แต่มันเป็นความเชื่อของตัวคุณเอง ความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเองด้วยค่ะ หลายคนชอบตอกย้ำซ้ำๆกับตัวเองว่า ฉันก็ทำได้แค่นี้แหละ จะให้ไปทำงานอะไรที่มากมายไปกว่านี้ฉันก็คงทำไม่ได้หรอก ฉันไม่ฉลาดมากพอ ฉันไม่ได้เก่งเหมือนคนนั้น ฉันไม่ได้มีเวลา ฉันไม่มีต้นทุนแบบคนอื่น ฉันไม่ได้มีโอกาสเหมือนคนที่เขาเกิดมาบนกองเงินกองทองที่พ่อแม่มีทุนให้ แต่คุณรู้ไหมคะ คนที่เคยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิต บางคนเขาเคยล้มละลาย บางคนเขาเคยติดหนี้ บางคนถูกดูถูกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พวกเขาทำได้ เพียงเพราะพวกเขาเลิกที่จะเชื่อคำพูดที่คอยจำกัดตัวเองที่ครูเก๋ได้พูดไปแล้ว พวกเขาเลิกเชื่อข้อจำกัดต่างๆ ที่บอกว่าทำไม่ได้ไม่เก่งไม่ฉลาด ถ้าคุณต้องการจะก้าวข้ามหรือกระโดดชีวิตของคุณให้พุ่งทะยาน ให้ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องลองตั้งคำถามและต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเชื่อของคุณค่ะ เพราะนี่มันเป็นข้อจำกัดจริงๆ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณจริงไหม หรือว่าข้อจำกัดที่ว่าคุณแค่คิดไปเอง ซึ่งส่วนใหญ่ 90% ไม่ได้เป็นข้อจำกัดจริงๆเลยค่ะ เพียงแค่คิดไปเองเท่านั้น ข้อที่ 2 คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากคำว่าทำได้ไหม เปลี่ยนเป็นถามคำถามว่าจะทำอย่างไร คนที่ติดอยู่กับคำถามที่มักจะถามผิด ชีวิตก็ใช้แบบผิดๆ คำว่าทำได้ไหม มันดูเหมือนกับถามตัวเองว่าจะทำได้หรือเปล่า มันยากไปหรือเปล่า แต่ถ้าคุณเปลี่ยนว่าจะทำอย่างไร สมองของคุณนี่แหละค่ะมันชาญฉลาด มันจะค้นหาวิธีทำในทุกทิศทุกทาง ฉันต้องทำยังไงให้ไปถึงจุดที่ฉันอยากสำเร็จ มีใครบ้างที่เคยทำเรื่องนี้ได้สำเร็จ ฉันจะเรียนรู้จากเขาได้ยังไง เมื่อคุณเปลี่ยนคำถาม วิธีคิดของคุณมันจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติค่ะ ข้อที่ 3 คุณต้องเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองในทุกวัน ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตให้เปลี่ยนเร็ว คุณก็ต้องกลายเป็นคนที่มีคุณค่าที่มากขึ้น อาจจะในสายตาของคุณเองก่อน หรือในสายตาของโลก คิดง่ายๆ ถ้าคุณอยู่ที่เดิม คุณมีทักษะเดิม คุณทำสิ่งเดิมๆ คุณก็จะใช้ชีวิตแบบเดิม โอกาสคุณก็จะได้รับแบบเดิมๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณพัฒนาตัวเองให้มีความรู้มากขึ้น คุณมีทักษะดีขึ้น คุณสามารถทำให้ตัวเองมีความสามารถที่สูงขึ้น คุณก็จะถูกดึงดูดไปสู่โลกใหม่ ดึงดูดไปโดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่คุณเองบางครั้งคุณก็แปลกใจว่าคุณมารู้จักกับคนกลุ่มนี้ได้ยังไง คุณมาทำเรื่องนี้ได้แบบไหน แล้วชีวิตของคุณเปลี่ยนไปได้ยังไง วิธีการง่ายๆ เริ่มต้นจากการพัฒนาตนเองก่อนเลยค่ะ ฝึกทักษะใหม่ให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง หรือไม่ก็ถ้าคุณคิดว่าทำไม่ได้เลยเดือนละ1เรื่องก็ยังดี ผ่านไป1ปีคุณก็จะได้ตั้ง12เรื่องเลยนะคะ หรือเริ่มง่ายๆด้วยการฟังพอดแคสต์ก็ได้ การที่คุณเข้ามาฟังพอดแคสต์ในช่องครูเก๋แปลว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบพัฒนาตนเองใช่ไหมคะ เพราะคุณรู้ว่าครูเก๋ลงคลิปในการพัฒนาตัวเองให้กับคุณในทุกๆวัน หรือบางคนชอบอ่านหนังสือคุณก็อ่านหนังสือก็ได้ค่ะ อาจจะเริ่มแค่วันละ10หน้า เอาเท่าที่คุณไหวก่อน ถ้าอ่านทีนึงทีละเล่มเลยคุณอาจจะเบื่อไวแล้วก็ไม่อยากจะอ่าน อย่าลืมพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่สนับสนุนคุณ สังคมที่สนับสนุนให้คุณมีความคิดที่จะไปในทางเติบโต และเขาก็จะไม่ดูถูกคุณว่าคุณจะทำไม่ได้ ความคิดของคุณจะก้าวกระโดดค่ะ ข้อที่ 4 คุณต้องตัดสินใจแบบคนที่ไปได้ไกลกว่า คุณอยากเป็นใครในอีก5ปีข้างหน้า ลองมองไปดูค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ลองคิดดูว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง เวอร์ชั่นของตัวคุณเองที่ประสบความสำเร็จจะเป็นแบบไหนนะ คุณจะตื่นเช้ากว่านี้ไหม หรือว่าคุณจะลงมือทำทันทีโดยไม่ผัดวันประกันพรุ่ง หรือว่าคุณจะกล้าพัฒนาตนเองหรือลงทุนในตัวเองไหม ลองคิดค่ะว่าถ้าคุณเริ่ม คุณจะไปได้ไกลแค่ไหน การกระทำของคุณจะเปลี่ยน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยน ทุกอย่างจะเปลี่ยนเมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการกระทำ และวางแผนในระยะยาว ลองตั้งเป้าหมายและเอาจริงจะเอาจังกับชีวิตดูสักตั้งหนึ่งค่ะ ข้อที่ 5 ลงมือทำโดยไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบ ความลับของคนที่เติบโตแบบก้าวกระโดด คนที่ปลดล็อกตัวเองได้สำเร็จ คือพวกเขาไม่รอให้พร้อม พวกเขาลงมือทำทันทีค่ะ หลายคนเสียโอกาสไปกับการรอว่า รอให้มีเงินมากกว่านี้ก่อน รอให้มั่นใจมากกว่านี้ก่อน รอให้มีเวลามากกว่านี้ก่อน แล้วคุณรู้ไหมคะ วันที่พร้อม 100% ไม่มีทางมีอยู่จริง คนที่ประสบความสำเร็จมากมาย เขาเริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่พร้อม แต่เขาค่อยๆเรียนรู้ฝึกฝนระหว่างทาง แล้วเขาก็พัฒนาตนเอง พร้อมๆกับการลงมือทำนั่นแหละค่ะ ข้อที่ 6 คุณต้องใช้พลังงานของสิ่งแวดล้อม คุณเคยสังเกตไหม ทำไมบางคนถึงเติบโตได้เร็ว บางคนติดแงกอยู่ที่เดิม ถ้าพวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ชีวิตก็แตกต่างกัน ถ้าคุณอยู่กับกลุ่มคนที่เอาแต่บ่น เอาแต่นินทา ชีวิตคุณก็จะติดลบตามเขาค่ะ เวลาคุณจะทำอะไรบางอย่าง คุณก็จะคิดว่า คนอื่นเขายังไม่เห็นทำเลย คนอื่นเขาอยู่ไปวันๆก็ยังอยู่ได้ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่ไปวันๆเหมือนเขา แต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มคนที่ท้าทายตัวเอง กลุ่มคนที่พร้อมจะเติบโต คุณก็จะมีความคิดว่า นี่ชีวิตฉันจะอยู่แค่นี้หรอ ฉันไม่คิดจะทำอะไรที่มากไปกว่านี้เลยหรอ คุณก็จะมีความคิดที่เปลี่ยนไปค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ คุณต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคุณ คุณต้องอยู่กับคนที่คิดใหญ่ คุณต้องอยู่กับคนที่เป็นกัลยาณมิตร คุณต้องอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องเรียนรู้จากคนที่เคยลงมือทำและทำได้แล้วค่ะ และแน่นอนความคิดของคุณจะเปลี่ยน ถ้าคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ คุณจะปลดล็อกศักยภาพของตัวเอง และจะก้าวข้ามขีดจำกัดของคุณได้อย่างแน่นอน มีทั้งหมด 6 ข้อ ครูเก๋ทบทวนให้นะคะ ข้อที่ 1 คุณจะต้องทำลายข้อจำกัดทางความคิดของคุณ ข้อที่ 2 คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ข้อที่ 3 คุณต้องเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองทุกวัน ข้อที่ 4 คุณต้องตัดสินใจให้ไปไกลกว่าเดิม ข้อที่ 5 ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบลงมือทำทันที และข้อที่ 6 คุณต้องใช้พลังงานของสิ่งแวดล้อมหรือผู้คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า หากคุณเริ่มปลดล็อกตัวเองวันนี้ โดยไม่ต้องรอ คุณจะสำเร็จไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่ารออีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า ถึงตอนนั้นคุณอาจจะไม่มีเรี่ยวแรงในการทำอะไรแล้วก็ได้ ฟังมาถึงตรงนี้คุณมี 2 ทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่ 1 อยู่ที่เดิมต่อไป แล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไป อีกปี 2 ปีหรือ 10 ปี โดยที่ทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิม หรือข้อที่ 2 เป็นทางเลือกที่ 2 คือ ปลดล็อกตัวเองตั้งแต่วันนี้ ตัดสินใจทำสิ่งที่แตกต่างจากเดิม ผลักดันตัวเองให้ก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ ในระดับที่คุณต้องการ เพื่อที่คุณจะเป็นคนประสบความสำเร็จ ทุกคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง แต่ก็มีเพียงคนที่ลงมือทำเท่านั้น ที่จะได้ไปถึงจุดนั้นจริงๆค่ะ แล้วคุณล่ะคะ คุณจะเลือกทางไหน พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ และถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปที่เป็นประโยชน์แบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวัน ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ